สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเพื่อนบ้านเรานะคะเขมรนั่นแหละ อดีตผู้นำของเขานั่นแหละค่ะ ท่านฮุนนั่นแหละเนาะ บอกว่าจะออกมาแฉ มาแฉ อดีตผู้นำแล้วก็ตัวลูกสาวนี่แหละค่ะ แต่ไลฟ์สดไป 4 ชั่วโมง ไม่มีการแฉอะไรออกมา พูดเรื่องเดิม พูดในสิ่งที่ตัวเองแฉนะคะ ผู้นำเรานี่แหละ แต่ไม่ได้เปิดเผยข้อมูล หรือแฉคลิปลับของอดีตผู้นำที่เป็นพ่อไม่ได้แฉไม่ได้พูดถึง แต่เอ่ยถึงว่าเป็นอย่างโน้นมีคลิปอย่างโน้นอย่างนี้ แต่แค่คำพูดมันไม่ใช่หลักฐาน มันไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณแฉหลักฐานเป็นคลิปออกมา เมื่อนั้นแหละค่ะ มันจะเป็นหลักฐานชัดเจนนะคะ ถึงพอมีหลักฐานมีคลิปแฉออกมา มันได้ผลทันที เกิดผลทันที แต่พูดปากเปล่าไปเนี่ย ว่าเขาเป็นอย่างโน้นเขาเป็นอย่างนี้ เขาด่าสถาบันอย่างโน้นเขาด่าสถาบันอย่างนี้ ประเทศไทยคนไทยเขารู้อยู่แล้วค่ะ เขารู้อยู่แล้ว เพราะเขาเห็นในคลิปที่ไปพูดที่เกาหลีหรือไต้หวันแม่เลิฟเจจำไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เคยพูดนะ มันออกคลิปโด่งดังกันทั่วนั่นแหละค่ะ จนกระทั่งถูกคนไทยเนี่ย ไปแจ้งความม.112 นั่นแหละ แต่ถ้าคุณพูดปากเปล่าแล้วคุณไม่มีหลักฐานก็เท่ากับคุณใส่ร้ายเขาเหมือนกัน ถ้าคุณพูดแล้วคุณต้องโชว์หลักฐาน นั่นแหละมันจึงจะเกิดผล ถ้าพูดปากเปล่าว่าเขาเป็นอย่างง้นเขาเป็นอย่างนี้ เรามาหักหลังเราก่อนอะไรอย่างนี้ มันคือประโยชน์ของคุณสองครอบครัว มันไม่เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลย เมื่อคุณมีผลประโยชน์ร่วมกันตกลงกันไม่ได้ คุณต้องไปบี้เอากับเขา แต่ไม่ใช่มาทำให้บ้านเมืองของเราสองบ้านเมืองเนี่ยมาทะเลาะกัน เพราะความที่ว่าคุณตกลงผลประโยชน์ร่วมกันไม่ได้ เอาประเทศสองประเทศมาเป็นตัวประกันเนี่ย มันไม่ได้ค่ะ คุณมีผลประโยชน์อะไร คุณก็ต้องบี้เอากับเขาสองคนน่ะ พ่อลูกคู่นั้นน่ะ หรืออาเขาด้วย ถ้าคุณบอกคุณมีบุญคุณกับเขา คุณก็บี้เอากับเขา ไม่ใช่ว่ามาบี้แล้วต้องให้ทำโน้นทำนี้ เอาประเทศชาติบ้านเมืองของประเทศไทยไปเป็นหลักประกันว่าคุณต้องได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ เพราะครอบครัวสองพ่อลูกอาสามครอบเขาเรียกอะไรสามคนในครอบครัวนี้ ไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศไทย ที่คุณจะมาเอาประเทศของเราไปอ้างตรงโน้นตรงนี้เพื่อบีบบังคับให้ครอบครัวนี้ทำตามที่คุณต้องการ อันนั้นผิดแล้วนะคะ แล้วเอามาทำอย่างนี้ไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะคนไทยหรือประเทศไทย แต่บ้านเมืองของคุณก็เดือดร้อน คนของคุณก็เดือดร้อนเหมือนกัน กับการที่คุณสองครอบครัวตกลงผลประโยชน์อะไรกันไม่ได้ แล้วจะแฉกันไปแฉกันมาเนี่ย ทุกคนสังเกตไหมคะ ในวันที่ลูกสาวเจอปัญหาแบบหนัก ไม่ได้ข่าวของผู้เป็นพ่อ ขนาดช่วงที่ไทยมีประเด็นมากมายเนี่ยโอ้โหออกมาพูดน้ำไหลไฟดับนะคะ สั่งอย่างง้นสั่งอย่างนี้แทนลูกสาว แต่พอลูกสาวมีปัญหาแบบโอ้โหหนักกับอดีตผู้นำของเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นเพื่อนซี้ของเขาอะไม่เคยเห็นออกมาตอบโต้แทน ไม่เคยเห็นออกมาพูดแก้ต่างแทนลูก ต่างจากเวลามีปัญหากับคนในประเทศ แก้ต่างแทน พูดแทน ว่าแทนให้หมดเห็นไหมคะ หรือว่ากลัวว่าถ้าออกมาพูดแล้ว จะรู้ว่าไม่ได้อยู่ในประเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้เราไม่รู้ไงว่าเขาอยู่ในประเทศหรือว่าออกนอกประเทศไปแล้ว แต่ถ้าอยู่ในประเทศมันก็ควรจะออกมาพูดแก้ต่าง หรือถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เพื่อนซี้พูดเนี่ย มันก็ต้องแก้ต่างให้ลูกได้แล้วใช่ไหมคะ มันแก้ต่างไม่ได้เพราะอะไร อาจจะไปพูดจริงอย่างที่เขาขู่มาก็ได้ เพราะถ้าเผลอพูดหน่อยเดียว เขาอาจจะเอาคลิปนั้นออกมาตามที่เขาขู่ไว้ก็ได้ แต่การที่ขู่คนที่เป็นนะคะ พ่อของผู้นำประเทศหรือขู่คนที่เป็นผู้นำประเทศไทยเนี่ย มาขู่คนทั้งประเทศเนี่ย คุณคิดเหรอว่าคนไทยเขาจะยอมนะ เพราะประเทศไทยไม่ใช่ของคนในครอบครัวนี้ในตระกูลนี้ ประเทศไทยคืออธิปไตยของประเทศไทยนี้คือเป็นของคนไทยนะคะ เป็นของคนไทยทั้งประเทศ ก่อนจะเป็นของคนไทยทั้งประเทศก็ได้สถาบันหลักร่วมนะคะ กอบกู้เอกราช มาเป็นไทยทุกวันนี้พร้อมกับบรรพบุรุษที่เป็นคนไทย เป็นทหารคู่กายของพระมหากษัตริย์ ร่วมกอบกู้นี่แหละบ้านเมืองจนกระทั่งมาเป็นไทยมีเอกราชเป็นของตัวเองไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร เพราะเรามีคนไทย ที่รักและหวงแหนประเทศของเขาไง รักและหวงแหนอธิปไตยของเขา ปกป้องให้ลูกๆหลานๆเขา ได้มีผืนแผ่นดินอยู่เท่าทุกวันนี้ไง ถ้าคุณมีผลประโยชน์สองคนร่วมกัน และจะมาบีบบังคับว่า เธอต้องทำตามฉัน เอาประเทศมาเป็นตัวประกันนี้มันไม่ได้นะคะ เพราะเราคนไทยจะไม่ยอม และ มายเลิฟเจ ก็เชื่อคนไทยนะคะ ที่รักชาติรักแผ่นดินเกิดของตัวเอง หวงแหนอธิปไตยของตัวเองเนี่ย จะไม่มีวันยอม เห็นบรรพบุรุษเราทำไว้ยังไงนะคะ ลูกหลานจะสานต่อเพื่อปกป้องอธิปไตยผืนแผ่นดินของตัวเองต่อไปนั่นแหละค่ะ ยืนเคียงข้างทหาร ไม่ว่าจะเป็นทหารในหน่วยงานที่เป็นข้าราชการ แม้แต่ประชาชนก็เป็นทหารของแผ่นดินได้นะคะ วันนี้ประชาชนทุกคนคือทหารกล้าของแผ่นดิน ออกมาปกป้องแผ่นดินของเขา เพื่อไม่ให้ใครมารุกรานเขานั่นแหละค่ะ และ มายเลิฟเจ ก็เชื่อคนไทย เกือบทั้งแผ่นดินนั่นแหละ มีไม่กี่คน มีไม่กี่กลุ่มนี่แหละ ที่อยากจะขายชาติบ้านเมือง อยากจะยกบ้านเมือง หรือเป็นปฏิปักษ์กับหน่วยงานข้าราชการทหารหรือสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงจะไม่เห็นด้วยในการที่คนไทยเราจะมาปกป้องบ้านเมืองของตัวเองนี่แหละค่ะเนาะ ไทยเราทุกคนมีแผ่นดินอยู่ก็คืออธิปไตยของเรา รักษาไว้ให้ลูกหลานสืบต่อไปนะคะ อย่าให้ใครมารุกราน นั่นคือแผ่นดินของเรา เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ